กราบสบายดีและสวัสดีทุกคน สบายดีตอนเช้าๆนะ วันนี้ก็สิไปบ้านกุลลำลีนะทุกคนหรือว่าบ้านกุลมีไซ สิไปซอยงานแต่งหมู่นะงานแต่งหมู่ที่เป็นแม่ครัวอะไรทุกคนเจ้าปูงานแต่งเจ้าปูเพิ่นกำลังสิจัดงาน แต่ว่าเพิ่นอยู่นำกันก็หลายปีแล้วแหละจนได้ลูกแล้วแหละหากระพร้อมนะแล้วก็เลยสิจัดนำหลัง เพิ่นโทรบอกเพิ่นบ่ได้โทรแล้วเพิ่นก็มาบอกนะให้ไปซอยการซอยงาน แต่ว่าดองหันเป็นมื้ออื่นนะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ ไปหาเตรียมเครื่องเตรียมอีหยังซอยเพิ่นหั้นแหละได้ยินว่าสิขางัวก่อนมื้อนี้ตัวหนึงกลางคืนอีกก็สองโตนะทุกคนเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดค่อนข้างสิใหญ่เติบอยู่นะเพราะว่าเพิ่น แจกตีบัตรเชิญตีอีสังนะเพิ่นเฮ็ดบัตรเชิญนำ พากันไปกับ เด็กพ่อกับลูกเพิ่นขี่ไปก่อน ก็สิไปคันเดียวก็คือสิบ่เบิดหั้นนะก็เลยต้องไป <laughs> สองคันบ่ทนแต่สิขี่พ่อกัน ลูกชายก็ไปนำได้ ลูกชายก็นั่งหน้าแล้วไปเตรียมเครื่องเตรียมของซอยพวกเพิ่น
บ้านดงไทยหูไปก่อนนะ
ฮะ
โตเละ
เสียงก็บ่มีเนาะ เอาก็ขี่กับผู้สาวเสียงก็ไปใช้เบิดเพื่อนนี่ไปใช้แต่ว่าบ่มีเสียง
ไม่ห้องคนสิ
โอ้ยจะเป็นขาแต่ว่าไงเถอะเด้ ไปเตรียมเครื่องเตรียมของอีหยังซอยเพิ่นเลยทุกคนที่จริงเพิ่นบอกให้ไปนอนพุ่นนะแต่ว่าเฮาก็ยากเฮาก็ค้านะเฮาก็เลยไปซอยแต่กลางเว้นแล้วก็มื้ออื่นเช้าเฮาก็จังไปแต่เช้านะ งานมันเป็นมื้ออื่น เฮาก็บ่สะดวกนะสิไปนอนเฮาก็ยากคันบ่ยากเฮาก็สิไปอยู่ ครัวสีครัวอีจังใส่เพิ่นแล้วเฮาก็มาบัดนี้
บ้านที่
บอกแน่ทุกคนรถใหญ่เขาแล่น
เกิดขึ้นรวมไง บนคน
ใหญ่รถจักรไงบ่ให้ว่า คนที่แต่ญี่ปุ่นทางใหม่ กระดอขนาดเนาะรถได้ผ่านกระปูนนี่มาจูนให้นี่ควนกลมกลมพุ่นอ่ะ คักแล้วคักแล้ว ออกมาหอนทางใหญ่เลยทุกคน และไปบ้านกุลบีก็แวะแยกหน้าพงอะไรทุกคน แวะเข้าไปหัน บ้านกุลมีไส้ นี่แหละแวะทางนานี่แหละ นี่รถไปเลยเฮ้ย แวะเลย ไป แวะนี่ได้นี่ ไปเข้าทางพุ่นก็ได้
ลืมนะไม่เข้าแล้ว
ไปเข้าทางพุ่นก็ได้เลยทางเขาเลย
คุณมาเห็ดเนาะ
มาหอดแล้วเบิ่งนะเฮ้ยรถเจ้าพี่ลูกพี่ลำพุ่นอ่ะมันจูไทยอีนี่ เรือเกิน <laughs> อย่ามาบิดเด้อแม่นบาทเดียวเด้
ไอ้อยู่จ้ะ
คนเดียวเฮือนบอลคนละลายพุ่นแต่ว่ามื้อนี้ก็มีดองคือกันอีกเด้อ ไปลง สวัสดีครับ โอ้ยมาหล่อแต่วันนี้ใส่ชุดหล่อ
นั่งต่ำกระบะไผ่
เออ ป้าหอดเลย ก็แน่แต่ไม่ขั้วนี่ลาย 1 2 3 4 5เขียงมีดย่างอยู่บ่
มันจือแล้วงามขึ้นเนาะ
ยังบ่มี มีดเบิดละบ่
มันก็แต่งตัวงามขึ้นไปจือ
จังว่าแล้ว
คือบ่เห็นเมื่อคืนนี้จะไปบ่
ไปบ่สิมาถามกัน โอ้ปีงปลา
คือจังว่าเขาว่าแล้ว
โอ้จักโลเลยนี่สมาหลายแท้
30
30โลบ่นี่
2 2 4 6 7 8โต9โตได้ดีหลาย
ไว้นะเฮ้ย แฟนเกาโตเลยเอาไหมเฮ้ย
เราว่า7โตเลย7เลย
เอา
บางทีโตมเลยที่ไป
พูดต้องไปเขาตั้งนั้น
เราว่าพอเลย
เลยพ่อเลย
พ่อเลยบ่เสียดยังละบ่นี่ที่เหลือ
จังได๋ล่ะบัดตัดบ่ พอก็ลงแน่
ค่ะผัก
บ่ติดหูไปอยู่พี่
ตอนมัน ไม่ใช่เฮ้ยมาเองเฮ้ย เองต้องการ
เขาอยู่เฮ้ยฮะ
สีซอ เซ็ตเซ็ตกูยับออกก็ดอกโอ้ย ยับออกก็ดอกโอ้ย
มันบนถือกับคนซับ
มันซับผู้หนึ่งคนหลบขางหาหกคนนี่ถือเบิด พอแล้วนะเฮ้ย สิต้มเอานะสิเปื่อยสิสื่อ ซอยซอยใส่กันก็
มีน้องอยู่บ่นี่ไหว
เอ็งว่าบ่ส่งสีขาวเอ็งว่าเบิ่งนี่ สามงานบ่บ่นี่
คอยนี่ปานนั้นยังมาเปลี่ยน จวดกระดอก
เนาะ ตัวนี้แล้วค่ะเฮ้ย ตัวนั้นชัดเจนแล้วค่ะ มันเขานี่ตัวนั้นชัดเจน
ค่อยลองมาเบิ่ง
เบิ่งสิเอาตัวนี้ ตัวนี้ได้ซะ
ตัวนั้นบ่ส่งบ่เขาจะลอง
แล้วคนบ่มีผัวบ่มีพยาน
คนบ่มีผัวอีกแล้วเข้าบุรีกันนะบ่มีผัวเด้อบ้านนี้
มีพยานก็แน่นี่แหละ เป็นบ้าบ่
ผีมันผีแกล้งกัน
จ้างนะห้องมาซื่อบ่ จ้างคนละแล้วมากันนะ มักบ้านทั้งเล่าหั่นแต่ว่า เออนี่แหละนี่
แล้วนะ
ก็มัก
เอาใส่ถุงไว้ ซอยปลาแล้วซอยคาต่อ สิได้มีคา ว่าไปอีกได้ เสียงเพลงกันตึมตึมตึม
ไปค่ะว่าค่างานใช่ไหม
บอดเอาหัวสิงไข่กับบริญญาอยู่กับบอน มันก็ปกล้วยกัน ปลูกไว้กลางเฮือนโลด
เออ
สบาย
ยังวะ
เนาะ
ย่างออกมา
เออ
แป๊บเก็บขืน
บ่ได้ซื้อได้ตัดเอาได้นี่โลด ปอกอันนั้นกระลำไว้ให้ผู้เพิ่นปอกเปลือกมันออกนี่ปอกเหลือแล้วสองสาม
ในจี้ก็ติ้ม
สาม
มานะ
จีกใส่นี่มันบ่ จีกรถนะเฮ้ยนี่จีกตัวนี้อ๋อ ผ้าบอกเขา
กินยืนเตียงเตียง
ทำใจทำใจ
เออ
ทำใจจะได้สภามันบอกเขา
มันมีแต่อันนี้มันหลายเนาะ
มันมีแต่ตัวนี้ลายโผดนี่
อืม
ตัวแก่มันแก่โผดเนาะ
อืมมาไว้ไปก่อนเนาะไป
เออมันจะได้จังซี่แล้วเนาะ อ่ะปอกอีกก่อน
นี่หน่อยเดียว
อ่ะปอกปอกให้ปอกปอกสิเผาเมื่อย
อยากนอนอยากถาม หาขึ้นเฮือนเขาบ่ ปอไปให้เขาเมื่อให้กูไปเขากูไป
จองเลย ได้มา
ฮะ
จอง
จอกเอาไปหุ่นบนเลย ไปทุกคนเมื่อบัดนี้ ซอยเวียกซอยงานเข้าแล้วอะไรกันเลยแต่ว่าเขาก็บ่ได้คอยถ่ายไปใดนะทุกคน มีแต่มื้ออื่นพุ่นแหละจังสิมางานดอง ใหม่ มางานดองกะสิแป้งล่างเนี่ยจักหน่อยแหละทุกคน ใส่เสื้อตัดสินตัดนั่นแหละใส่เสื้อตัดสินไหม ตามฮีตของประเพณีของ ประเทศลาวเฮาหั่นแหละ ส่วนบางสบายกับลูกเมื่อแหละนะเฮาเมื่อน้ำลัง อ่ะโอเคนะทุกคน แต่ว่าตอนซอยศีลซอยหยังเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะทุกคนว่ามันบ่แม่นถิ่นเฮานะสิถ่ายเฮาก็อยากอายเพิ่นคนหลายบางคนเพิ่นก็บ่มักเข้ากล้องบางคนเพิ่นก็บ่มักให้ถ่ายนะทุกคนสอมก็เลยบ่ได้ถ่ายสิได้ถ่ายแต่บ่ยาวอะไรทุกคนจำทุกคนเห็นหั้นแหละ เอาโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะสอมก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมจะได้ก็ถ่ายติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคนช่วงนี้ยังทันได้ขึ้นป่าทุกคนยังคาแต่งานคางานแต่งงานอีหยังนี่แหละทุกคน